จังหวัดศรีสะเกษส่งมอบบ้านห่วงใยจากใจ GLO แก่ครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลหนองห้าง อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบบ้านตามโครงการ บ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างบ้านให้กับประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยไม่มั่นคงถาวร เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระบบ TPMAP โดยมีนางสาวภัคนาศิลาอาจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษร่วมในพิธี นายธนเดชพระอารักษ์นายอำเภอเบญจลักษ์กล่าวว่า อำเภอเบญจลักษ์ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในการสร้างบ้านตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ครัวเรือนของนายคำพามนตรี บ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลหนองห้าง ซึ่งเป็นครัวเรือนตกเกณฑ์ในมิติความเป็นอยู่ในระบบ TPMAP เป็นเงินจำนวน สองแสน บาท ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน